สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพบกับพวกเราเหมือนเดิม กับรายการสืบสานเสียงไทยสิริเบญญาลัย วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องให้ฟังว่า ซออู้กับซอด้วงต่างกันยังไงนะคะ
ซออู้เสียงทุ้มนุ่มลึก ใช้สีกับสายที่ทำจากไหมหรือไนลอน ส่วนซอด้วงเสียงแหลมสูง
นักดนตรีไทยมักใช้ ทั้งสอง ซอเล่นคู่กัน เพื่อให้เกิดเสียง ที่สมบูรณ์ ทั้ง สูง และต่ำค่ะ
ซออู้เสียงต่ำ ซอด้วงเสียงสูง ฟังรวมกันแล้วเสียงไพเราะมากเลยค่ะ ตอนหน้าเราจะมารู้จักโทรมนากันนะคะ
สวัสดีค่ะ